เรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะครับขับขี่รถเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถมอเตอร์ไซค์ผมไม่ได้ว่ารถมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเวลาขับขี่เนี่ยถ้าเกิดว่าขับย้อนศรอันตรายมันเกิดขึ้นมากๆแล้วเนี่ยขับขี่รถมอเตอร์ไซค์แบบนี้ย้อนศรไม่พอเล่นปาดข้ามเลนมาอีกโอ้โหดูภาพแล้วมันอันตรายจริงๆครับ
อืม ใช่
อ้าวคุณดูไปเรื่อยๆนะเนี่ยวงกลมแดงๆให้เห็นชัดเจนคุณย้อนศรย้อนศรไม่พอคุณปาด
อืม อื
จะข้ามเลนมาโอ้โหเอากันอย่างนี้เลยเหรอครับอันตรายมากนะครับเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่เขาขับขี่สวนมาแบบทางตรงปกติตามกฎจราจรเขาไม่เห็น
ม ค่ะ
พอเห็นอีกทีมันก็จวนตัวแล้วครับ แล้วดูไปดูมานะลักษณะเนี่ย คนที่ขับขี่ย้อนศรมาเนี่ยคึกคะนองมากทำท่าเหมือนจะยกล้อด้วยแต่ยกยกล้อได้ไงครับในเมื่อคุณซ้อนมาสองคน
อืม นั่นน่ะดิ
แล้วพอชนกันแบบนี้เนี่ยโอ้โหอุบัติเหตุเกิดขึ้นมีคนเจ็บสิครับเจ็บตั้งสามรายเดี๋ยวจะไล่เลียงให้ฟังนะครับบริเวณนี้เนี่ยคือถนนเส้นทางนิคมสร้างตนเองโคกตูมหน้าโรงโม่ศิลามณีหมู่ที่สามตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี มีสามคนที่บาดเจ็บอ่ะไล่เลียงกันไปนะครับรายแรกคือนายพิพัฒน์น้ำจันทร์อายุสิบเก้าปีคนที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่ทำท่าเหมือนจะยกล้อแล้วปาดข้ามเลนมาแหละครับแล้วก็สวนเลนมาด้วยคนนี้มีแผลถลอกตามร่างกายคิ้วซ้ายแตกมีบาดแผลฉีกขาดรายที่สองคนนี้ซ้อนมาก็คือนายปรินทร์มั่งมูลอายุสิบเก้าปีก็เพื่อนกันนั่นแหละคนที่ซ้อนท้ายนายพิพัฒน์มาศีรษะแตกเลยนะนอนหมดสติอยู่ครับโอ้โหก็ยังว่าครับไม่สวมหมวกนิรภัยก็คือหมวกกันน็อก
อืม ค่ะ อืม อืม
เอ้ารายที่สามคนนี้น่าเห็นใจคือลุงปั่นเท้าศรีสกุลอายุเจ็ดสิบสามปีคุณลุงเนี่ยคนนี้เขาขับมาทางตรงปกติดีๆแล้วมาเจอกับสองคนนี้ที่ขับขี่ย้อนศรเปลี่ยนเลนมาโอ้โหคุณลุงปั่น ได้รับบาดเจ็บแผลถลอกตามร่างกายข้อเท้าด้านซ้ายฉีกขาดแพทย์ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับเอาละยังไงซะ ภาพที่เห็นมันค่อนข้างชัดนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเดี๋ยวจะทำการสอบสวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ถูกต้อง นี่ก็คือเป็นเรื่องของการ เอ่อ ปฏิบัติตัวให้ถูกตามกฎจราจรใช่ไหมคุณผู้ชม
อืม